สวัสดีค่ะ วันนี้มีของแปลกมาให้ดูกัน เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไร กระเทียมหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่กระเทียมไหม แต่อันที่จริงแล้วมันคือ หอมขาว ใช่ ได้ยินไม่ผิด มันคือหอมขาวจริงๆ สีมันขาวแบบขาวเลย ขาวเหมือนกระเทียมเลย แต่มันคือหอม นี่ดูใกล้ๆ แปลกเนาะ ไม่เคยเห็น เพิ่งเคยเห็น มีใครเคยเห็นบ้าง น่าจะมีคนเคยเห็นแล้วแหละ แต่นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเนาะว่าเป็นหอมจริงๆ นี่ ข้างในมันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่คือกระเทียมนะคะ กระเทียมกลีบเล็ก ส่วนนี้คือหอมขาว ซึ่งขายกันมาก ขายกันจริงๆ